ดวงตำราจีน ตามปีนักษัตริย์ ประจำเดือนหก ปีฉลู ตรงกับวันที่ เจ็ด กรกฎาคม ถึง หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนเกิดปีมะโรง ถนนชีวิตของคนที่เกิดปีมะโรงในเดือนนี้ กลับมีทิศทางตกต่ำดิ่งลง เนื่องจากดวงชะตาเคลื่อนพ้นเขตพันธมิตร พบพลังให้โทษอบอวล เดือนนี้จะพบดีครึ่งส่วน ร้ายสามส่วน แม้ช่องทางดีๆ ยังมีให้เดินต่อ แต่พอลงมือทำ กลับพบแรงไม่พอ และเหตุการณ์ก็ไม่ได้ดังใจ สิ่งที่คุณควรทำในเดือนนี้ คือการชะลอการลงทุน วิเคราะห์รอดูสถานการณ์รอบด้านให้แน่ใจเสียก่อน แม้ทุกอย่างจะดูคืบหน้าได้ช้า แต่บางอย่างก็ต้องรอ ก็ดีกว่าใจร้อน ทำลงไปและพบกับความผิดพลาดเสียหาย ด้านการงาน กิจการค้าระยะนี้ พบปลาการอุปสรรค ไม่ว่าอย่างไร เมื่อเริ่มมาแล้ว คุณก็ต้องผลักดันให้เดินหน้าต่อ เพียงแต่ต้องเพิ่มความระวัง และหาทางป้องกันเหตุผิดพลาด ระวังจะถูกหลอก หรือโดนเอาเปรียบ หรือถูกผูกมัดด้วยข้อสัญญา ทำให้ดิ้นไม่หลุด การเงินเดือนนี้จะพบเหตุเสียทรัพย์ ดังนั้น รายจ่ายที่ไม่จำเป็นควรตัดทิ้งให้หมด และคุณต้องเพิ่มการเก็บออม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับรายจ่ายที่อาจมีเข้ามาอย่างคาดไม่ถึง ซึ่งอาจส่งผลให้คุณติดขัดจนชักหน้าไม่ถึงหลังได้ นอกจากนี้ห้ามให้ผู้อื่นกู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกันทางการเงิน ทั้งไม่ควรเล่นการพนันเสี่ยงโชค เก็งกำไร หรือวัดดวงต่างๆด้วย ดวงครอบครัวเป็นเกณฑ์เฝ้าระวังทรัพย์สินของมีค่าสูญหาย เสียหาย หรือถูกลักขโมย ด้านความรัก ระวังการหลงในอบายมุข และการเที่ยวสถานเริงรมย์จะส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ได้ ด้านสุขภาพ ระวังโรคหัวใจ โรคความดันโลหิตสูง ระวังอุบัติภัย ระหว่างการเดินทางสัญจร สำหรับด้านญาติมิตรเพื่อนฝูง ระวังจะถูกใส่ร้าย หักหลัง หรือถูกคนมุ่งร้าย เป็นเพราะการพูดจาที่อาจจะไปกระทบล่วงเกินใครเข้า ดังนั้นช่วงนี้พึงสงบปากคำไว้ค่ะ ด้านการเข้าหุ้น ร่วมทุน และการลงทุนต่างๆ ช่วงนี้มีโอกาสจะถูกหลอกให้ติดกับดัก อย่าหลงฟังคำหวานเยินยอนะคะ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีมะโรงในเดือนนี้กันค่ะ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สี่ วันที่แปด วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบ และวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่สิบสาม และวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคม วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่สอง วันที่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม วันให้ร้าย ได้แก่ วันที่ห้า วันที่เจ็ด วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้า และวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคม การทำนายสำหรับเดือนนี้ก็จบลงแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ จะสามารถนำคำทำนายประยุกต์ใช้กับชีวิตได้อย่างเป็นประโยชน์สูงสุด หากเพื่อนๆไม่อยากพลาดคำทำนายในเดือนถัดไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งในช่อง Wow Story ไว้นะคะ และทางช่องก็มีคลิปใหม่ๆ ที่นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมทุกวันค่ะ ขอบคุณที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ